สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จะมาตำส้มตำตำซั่วสู่พี่น้องเบิ่งว่าเครื่องมีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันจ้า ค่ะวัตถุดิบวัตถุดิบเราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพุ่นพี่น้องข้างนั้น มามาไปเบิ่งนำกันว่ามีอีหยังแหน่ เป็นส้มตำซั่วนะคะ ค่ะ พริกเฮาก็ประมาณจักสิบกว่าหน่วย อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะน้ำตาลใส่ไปเลย ค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ค่ะ อ๋อตำมันพี่น้อง พริกก็จะหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อครกใหญ่ โขกแหลกแล้วบัดนี้พี่น้อง ตามด้วยเครื่องเคียง ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวพี่น้อง อันนี้บักเอิกพี่น้อง บักเอิกอันนี้มะเขือเทศใส่ลงไป บีบมะนาวลงไปพี่น้อง ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายๆใครบ่มักส้มก็บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันจะครกใหญ่ก็เลยใส่หลายแน่ค่ะ น้ำจีนใส่น้ำจีนนำ ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยค่ะบีบลงไป คนเข้าตำให้เข้ากันก่อนพี่น้อง ตำให้เข้ากันก่อนนะคะ เส้นลงค่ะพี่น้อง เส้นมะละกอลงไป ครกใหญ่พี่น้องเฮ็ดครกใหญ่ น่ะแซ่บซีมซีมก่อนพี่น้องซีมก่อน อื้อหือ ส้มพี่น้องส้ม น้ำตาลใส่ก่อน น้ำตาลเด้อพี่น้อง มันเปรี้ยว เยอะๆหน่อยก่อนพี่น้อง ขนมจีนใส่บันพี่น้อง ขนมจีนยั่วๆ คนนะพี่น้อง ขนมจีนใส่ลงไปเห็ดโคกไงพี่น้องเห็ดโคกไง กินกันหลายคน ค่ะ ทำโคกใหญ่ค่ะ มันก็เลยสิเป็นอันนี้เนี่ยเนาะพี่น้องอ่ะ อันนี้เขาเอิ้นตำข้าวปุ้นตำซั่วพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย กินได้เบิด เงื่อนไปละพวกนี้ กินได้ทั้งบ้านเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ยสะใจขนาดเลย เงาะโดนๆก่อนพี่น้องมันบ่เข้ากันโคกไง เอ้ย นี่น่ากินมากเลย ชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนนะคะ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มันปลาแดกจังหน่อยกัน อืม ใส่ลายแซ่บลายพี่น้อง เอาอีกก่อน สุดยอดเลย ป้าพี่น้องเอ้ยโกะบอกไง ก็เตรียมถาดไว้แล้วพี่น้อง เตรียมถาดไว้เทแล้วค่ะ เออพี่น้อง โกะเบิ่มเพิ่มเลย จัวพูดนะพี่น้องเอ้ย โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ น่ากินบ่คะ แคบหมูมาโรยค่ะ แคบหมูมาโรยนะคะ มือใหม่นะพี่น้องมือใหม่ แคบหมูมาโรยค่ะ โอ้โห เป็นไงพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ พุนนะพี่น้อง น่ากินไหมคะ ยั่วๆค่ะ มามามาพี่น้องมากินนำกันจ้ะ เอา มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆมื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ